สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้หนุ่มสวนได้มาเจอของดีนะครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านครับ รักษาโรคได้หลายโรคนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวหนุ่มสวนจะพาไปดูแล้วก็ดูสรรพคุณด้วยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับที่หนุ่มสวนได้มาเจอก็คือ อันนี้อะไรเอ่ยนี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับหญ้างวงช้างนั่นเองนะครับหญ้างวงช้างครับนี่ครับ ขึ้นอยู่ตามชายตลิ่งน้ำนี่ครับเขาจะขึ้นเป็นกลุ่มๆเป็นหย่อมๆเป็นที่ๆนะครับ จะหายากนะครับ ไม่ค่อยจะมีนะครับ การขยายพันธุ์ก็คือ ขยายพันธุ์ในเมล็ดนะครับ เมล็ดอย่างเดียวนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับหนุ่มสวนพาดูนะครับ เนี่ยเต็มเลยเนี่ยครับผมเนี่ยครับจะพาไปดูนะครับมีต้นใหญ่ที่มีดอกอยู่ตรงนี้นะครับ สวนจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับหญ้างวงช้าง อันนี้เขาออกดอกแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ดอกเขาครับ ครับเขาก็จะมีเมล็ดอยู่ตรงดอกนี่ครับ เนี่ยมีเมล็ดอยู่ตรงดอกนี่นะครับ อันนี้ต้นใหญ่หน่อยเป็นยาแล้วนะครับ เดี๋ยวหนุ่มสวนจะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้คือมะแว้งนะครับ นี่มะแว้ง ต้นเขาจะมีหนามนะครับ นี่มะแว้งนี่ครับ แก้ไอแก้เจ็บคอได้ดีนะครับ เดี๋ยวหนุ่มสวนก็จะพาเดินไปดูหญ้างวงช้างที่ขึ้นอยู่ เยอะเลยครับ ไปกันเลยนะครับ พาดูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ นี่ก็ใช่ครับท่านผู้ชมครับ ครับ นี่ก็หญ้างวงช้างครับ ท่านผู้ชมครับ ครับ อันนี้คือหญ้าแฝกนะครับหญ้าแฝกหรือหญ้าแฝกกันเนี่ยนะครับครับเนี่ยหญ้าแฝกนะครับ กันชายตลิ่งพังนะครับรากเขาจะลงลึกก็ได้ถึง2-3 เมตรนะครับ เนี่ยครับนี่ครับใต้ต้นกล้วยนี่ครับ ครับผมหนุ่มสวนก็จะพาไปดูต้นใหญ่ๆของหญ้างวงช้างนะครับ ครับ ตรงนี้ก็มีครับชายตลิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นอยู่ข้างๆกับหญ้าแฝกนี่ครับหญ้าแฝกนี่ครับ นี่ครับชายตลิ่งนี่นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ครับนี่มีเยอะแล้วครับ นู่นครับ ขึ้นเต็มไปหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับนี่ครับ เดี๋ยวหนุ่มสวนจะพาไปดูต้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็หญ้าแฝกครับนี่ครับหญ้าแฝกนี่สรรพคุณคือ ไม่ให้ดินพังทลายรากเขาจะยึดสารกันเป็นแบบตะข่ายนะครับ ลงถึง 3-4 เมตรนะครับ รากเขานะครับกันชายตลิ่ง นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับต้นใหญ่ครับของหญ้างวงช้างนะครับ ที่มีเมล็ดนะครับนี่ครับ หายากนะครับ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆครับนี่ครับ นี่ก็ต้นใหญ่นะครับหญ้างวงช้างครับ นี่ครับเยอะเลยท่านผู้ชมครับ ขึ้นเยอะเลยครับ เนี่ยอันนี้ต้นใหญ่ครับท่านผู้ชม เพื่อนๆครับนี่ต้นใหญ่นะครับ นี่ใหญ่มากเลย นี่ครับมีดอก แล้วก็จะมีเมล็ด อยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ ถ่ายให้ชมกันนะครับ เป็นยามีสรรพคุณ สรรพคุณมีดังนี้นะครับมี30สรรพคุณนะครับท่านผู้ชมครับ สรรพคุณที่1ช่วยดับร้อน สรรพคุณที่2คือแก้กระหายน้ำนะครับ3แก้ขับปัสสาวะ4แก้ไข้5แก้บวม6แก้พิษปอดอักเสบนะครับ7แก้ไอ8แก้หอบหืด9แก้นิ้วในกระเพาะปัสสาวะ10แก้เด็กตกใจในเวลากลางคืนเด็กไหนที่ตกใจกลางคืนบ่อยๆนะครับ ก็เอาให้ ต้มหรือให้เด็กกินได้นะครับ11แก้ปากเปื่อยนะครับแก้ปากเปื่อยก็ ตำแล้วก็พอกได้นะครับ12แก้ปวดท้อง13แก้บิด14แก้ภูมิแพ้15แก้เริมในปากนะครับใครเป็นเริมนะครับทาได้นะครับ16แก้น้ำเหลืองเสีย18แก้แผลบวม หรือ10มีฝีเป็นหนองนะครับ ฝีมีหนองในแผลนะครับ19ตาฟางครับ20ใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือดใครที่เป็นเบาหวานนะครับสามารถต้มและลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับท่านผู้ชมครับ ลดมากก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวเวียนหัวนะครับ19 20แล้ว21แก้เจ็บคอ22รักษาแผล23รักษาโรค ผิวหนัง 24รักษาโรคกากเกลื่อนก็ได้นะครับ25ไฟลามทุ่ง26แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ สามารถตำและฟอกได้นะครับ27แก้ฟกช้ำนะครับ28แก้เจ็บหูนะครับใครที่เจ็บหูนะครับใช้ได้นะ29ใช้เป็นยาขับฤดูนะครับใครที่ ประจำเดือนมาไม่ปกติหรือเมนไม่มานะครับใช้ต้มแล้วก็กินนะครับ ขับฤดูได้นะครับ30ใช้รักษาแผลในกระเพาะอาหาร นะครับโอ้ประโยชน์ เยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ประโยชน์มากเยอะแยะเลยครับนี่ครับ ต้นใหญ่สวย นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ หญ้างวงช้างกับต้นใหญ่มากเลยครับ ผมท่านผู้ชมครับก็ได้ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆ จากผมหนุ่มสวนนะครับ เรื่องหญ้างวงช้างนะครับ ข้างหลังผมนี่ก็คือ มะระขี้นกนะครับที่เป็นยาชั้นเลิศดีเหมือนกันครับ ถ้าท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆ ที่ดูหนุ่มสวนอยู่ได้รับความรู้ความ เข้าใจหรือว่ามีประโยชน์ก็ขอให้กด ให้เป็นกำลังใจนะครับ ให้เป็นแรงใจให้หนุ่มสวน จะหา อะไรดีๆมาให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆ ดูอีกนะครับ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์ก็กด หัวใจกดติดตาม กดแชร์ให้หนุ่มสวนด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ